สวัสดีครับ ผมนาย Natthawat Kanyason รหัสนิสิต หก หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สอง สี่ ศูนย์ รหัสสาขาที่ สิบสาม ครับ วันนี้จะมาทำ งานบ้านวิชา Mechanics of Material ครับ ครับ ก็สำหรับโจทย์ปัญหาข้อที่ แปดจุดเก้า นะครับ ก็คือ รูปนี้ครับ เขาต้องบอกว่า จงหา รูปของสภาวะณจุดเค้นจุดหนึ่ง เฮ้ย จากรูปเนาะ จงหากอและหน้าความเค้นเฉือนสูงสุด แล้วก็ ขอความเค้นเฉือนสูงสุดในระนาบ แล้วก็คอ โอเคครับ ก็ไปเริ่มกันเลย ก็จากรูปเนาะ จากโจทย์เนี่ยทำให้เราทราบว่า ซิกมา x เท่ากับ หกสิบ เมกะปาสคาล ก็ เอ่อ y ก็ ลบสี่สิบเนาะ ก็ t a ไม่ tau x y เนี่ยเท่ากับ สามสิบห้า เมกะปาสคาล ก็ จากค่าพวกนี้ทำให้เราทราบว่าพิกัด x ก็คือ sigma x tau xy เนาะ ก็เท่ากับลบหกสิบกับสามสิบห้า ก็ y เนี่ย sigma ดึบกับ txy เท่ากับ ลบสี่สิบกับสามสิบห้า ก็ ค่า c ก็คือ เป็น average กับ ศูนย์เนาะ ก็จะเท่ากับหา average sigma average เท่ากับ sigma x บวกกับ sigma y ส่วนสอง ก็จะได้เท่ากับลบหกสิบบวกกับลบสี่สิบส่วนสอง เห็นไหมเลยโอเค ก็เท่ากับลบห้าสิบเมกะปาสคาล โอเคนะครับ ไปต่อเนาะ โอเค นี้เราก็จะมาวาดวงกลมโมกัน ก็แกนกลางก็ประมาณนี้ จุดนี้ก็จะเป็นจุด C เนาะก็ x ห้าสิบกับหกสิบ อันนี้ก็คือ x กับ y ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคก็ไปที่ y ปึ๊บ ก็ x เนาะก็อันนี้ก็คือ y ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ก็จะได้เป็น r ตรงนี้ก็จะเป็น r อันนี้ก็จะเป็น x โอเคนะครับ ก็ได้วงกลมมวลมาละ อันนี้ก็จะเป็น tau เนาะ ก็ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแรง F โอเคนะครับ ก็ หาเซตาจากสูตร tan สองเซตาเนี่ย เท่ากับ ลบ ซิกมา x ลบซิกมา y ส่วน สอง tau x y ก็เท่ากับลบหกสิบบวกลบลบเป็นบวกสี่สิบ ส่วนด้วย สองคูณกับสามสิบห้า ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปดห้าเจ็ด งั้นสองเซตาก็จะได้เท่ากับ สิบห้าจุดเก้าห้า องศา แล้วก็ เซตาเนี่ย ก็จะ เท่ากับ แปดจุดศูนย์ องศา อ่ะ เราก็จะได้คำตอบข้อกอแล้ว โอเค ไปต่อนะครับ ก็สำหรับข้อขอ ความเค้นเฉือน สูงสุดในระนาบ ก็คือ tau max เนาะ ก็ tau max ก็จะเท่ากับ root อ่ะ เดี๋ยว tau max เนี่ย มันจะเท่ากับระยะ r ก็คือตรงนี้ เราก็ แล้วมันก็จะเท่ากับสูตรนะครับ ก็คือ root sigma x ลบ sigma y ส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณกับ tau xy ทั้งหมดยกกำลังสอง ก็จะได้เท่ากับ root อันนี้ก็คือ average เนาะ สิบส่วนสอง ไม่ ห้าสิบส่วนสอง ก็จะเป็น ลบห้าสิบ กำลังสอง บวกกับสามสิบห้า กำลังสอง ก็จะได้ tau max เนี่ยเท่ากับ สามสิบหกจุดสี่ เมกะปาสคาล ตอบข้อขอ โอเคไหมครับ ไปต่อนะ อ่า ทีนี้เรามาหาข้อคอเนาะ ก็จะเป็น หาความเค้นตั้งฉากที่เกิดขึ้น ก็คือ ซิกมา prime เท่ากับซิกมา max ถูกไหมครับ ก็เท่ากับ ซิกมาสามบวกซิกมาสองส่วนสอง เท่ากับ ลบหกสิบลบสี่สิบ ส่วนสองก็เท่ากับ ลบห้าสิบ เมกะปาสคาล โอเคนะครับ อ๋อ อันนี้ผมเขียนผิดเนาะ ต้องได้เป็น สิบลบสิบเหลือสิบ โอเคนะครับ ก็ สำหรับข้อนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ